เป็นหวัดเป็นหวัด นอน สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณที่ให้เกียรติมารับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่ แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะขอบคุณกำลังใจทุกดวงค่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you. สวัสดีค่ะสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสี่ล้านดวงใจ มื้อนี้หัวแต่ขึ้นได้สองรอบ ขึ้นมื้อเช้ารอบหนึ่ง โอ้ยเป็นหวัด เป็นหวัดเป็นไอ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขึ้นรอบดึกสิได้พอ นั่นบ่มาเทื่อละ ได้เขาเอิ้น โอ้ อั่น ลมบนลมบนพี่น้อง สิได้ลมบนบ่น้อ ขึ้นรอบดึกได้ลมบนมาบ่น้อพี่น้อง เทื่อได้ลมบนมาสิหลายอยู่งวดนี้ ได้ลมบนมาสี่แล้ว ขอบคุณเด้อสี่ล้านดวงใจพี่น้อง ลมบนลมบน สวัสดีค่ะสองล้านดวงใจโอ้ยหันพัดลมมาทางพี่ก็จะมาฮ้อนแรงพัดลมหันไปทั่วทีปทั่วแดนหันบ่ถูกทางมันละบ่เย็นจักเม็ดหันไปทั่วทีปทั่วแดนพัดลมก็ได้เฮ็ดให้บ่เย็นพี่น้องเอ้ยขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องเบิ่งยุงสิกัดอีกบัดนี้นั่งตียุงอยู่จนบ่แห้งเมื่อคืนไปเบิ่งอั่นคลิปเขาเจ้าอั่นงูตัวบักใหญ่อยู่นำทางแหมพี่น้องเอ้ยงูตัวใหญ่ใหญ่หวัดดีค่ะเขาเอิ้นงูอนาคอนดาติไปเบิ่งอยู่ในคลิปเขาเจ้าพอหลับลงแล้วโอ้ยฝันว่างูตัวบักใหญ่สิมาอั่นอั่นกัดเจ้าของหูเมียขึ้นจั่งค่อยว่าอ้าวตายก่อนสินอนไปเปิดเบิ่งงูอนาคอนดาไปเล่าให้อั่นนายฟังเพิ่นว่าอั่นอิหยังก็โบราณเขาว่าคันฝันเห็นงูก็ก็สิมีคนมามักมาชอบติบ่บ่แม่นดอกพี่น้องเราไปหาเชื่อของลมลมแล้งแล้งเพราะว่าอั่นก่อนเราสินอนนั่นน่ะเราไปเปิดเบิ่ง YouTube ไปเปิดเบิ่งงูห่าลางเที่ยก็ไปเปิดเบิ่งนั้นเบิ่งนี้เนาะ